ก็ โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมไปแล้วนะครับ ก็นะ ก็วันนี้เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense อีกแล้วนะเป็นไง Anime World Tower Defense สองคลิปติดเป็นไงล่ะเออ แจ๋วไปเลย ก็โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวละคร Evo ยุคบุกเบิกของเกมกันนะ ซึ่งมันก็มี สาม ตัวนะ ก็มี ยูโน ยูโน Evo แอสตา Evo แล้วก็ สุคุนะ Evo ก็โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้าสามตัวละครนี้กันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยแล้วกันเนาะ ไป ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมกันมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวแรกอย่างเจ้ายูโน Evo เลยแล้วกันนะ โอเค ค่าวางห้าร้อยนะ ยูโนมันเป็นตัวตีตีอากาศนะ หรือตีแอร์ละ โอเค ก็ damage เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อย ระยะ หกสิบ ระยะเวลาโจมตีหรือ เอส พี เอ สี่วินะ ก็ท่าแรกโจมตีเป็นการใช้แบบว่า คาเมคาเมฮ่านะ <laughs> จริงๆเราไม่เคยดูนะ เราไม่รู้ว่ามันคือท่าอะไรเนาะ กับเรื่อง Black Clover นะ เออ เดี๋ยวเราอัพกันเลยแล้วเนาะ ปึ๊บ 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 เปลี่ยนท่ายัง โอเคก็ยังรียิงคาเมคาเมฮ่าเหมือนเดิม โอเค เปลี่ยนท่าแล้ว เริ่มบอกว่าเมื่อกี้ใช้ เมื่อกี้ตีเป็น Circle เอ โอ อี นะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตีโคนนะ แล้วก็ มีสถานะคือติด stun ด้วย อันนี้ดีนะ เออ เป็นตัวยุคเริ่มแรก แต่ว่ามี stun เออ อันนี้เจ๋งเลยนะ ก็ตีเป็นโคนนะ แล้วก็เป็นการแบบว่าเหมือนจะเสกพายุ พายุสีเขียวออกไปข้างหน้านะ เออ เดี๋ยวเราอัพต่อกันเลยกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เปลี่ยนยัง ยัง ปึ๊บ โอเค ก็อัพตันแล้วนะ อัพตัน damage อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะ ระยะ หนึ่งร้อย เอส พี เอ ห้า นะ ก็ท่ามีแค่สองท่านะ ก็คือท่าคาเมคาเมฮ่า แล้วก็ท่าพายุ พายุติด stun สีเขียวเนี่ยนะ ก็โอเคนะ ประมาณนี้กับเจ้ายูโนะนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เจ้าแอสตาเลยแล้วนะ ก็แอสตา damage ต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ระยะ สี่สิบห้า ตีสี่วิ โอ้ มันมี passive นะ พอตีปุ๊บ damage ก็จะเพิ่มด้วยเห็นปะเดี๋ยวดูนะ หก หก หนึ่ง หก นี่เป็นเจ็ดละ เพิ่ม damage สี่สิบ นะ ทุกการตีหนึ่งครั้ง เดี๋ยวอัพกันเลย ก็ลืมบอก การโจมตีขั้นแรกก็เป็นทรง ทรงกรวยนะ เออ ทรง เนี่ยแหละ ทรงโคนเนี่ยแหละ แล้วก็ถ้าโจมตีท่าแรกก็เป็นการปัดพายุนะ เออ ปัดพายุนั่นแหละ เดี๋ยวอัพต่อเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเปลี่ยนท่ายัง ยังปึ๊บโอเคเปลี่ยนท่าแล้วนะ ก็จะเป็นเปลี่ยนการโจมตีเป็นทรง Circle เอ โอ อี นะ แล้วก็คราวนี้ก็เปลี่ยนมาตีแอร์ด้วย ก็จะเป็นการแบบว่า เห็นดิ ปึ๊บกระโดดเข้าไป กระโดดขึ้นมาข้างบนนะ มาดู เออกระโดดแล้วก็ทุ่มลงมานะก็โอเคนะ damage อัพตันของแอสตาก็อยู่ที่ห้าหมื่นหกพันสองร้อยนะจริงๆ damage มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละเออ นะแล้วก็ระยะหนึ่งร้อย เอส พี เอ อยู่ที่หกวิเดี๋ยวกันนะโอเคอัพตัน damage บวกสามร้อย สามร้อยนะเออ ทุกการโจมตี จะบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคมันก็มีสองท่านะก็คือท่าทอร์นาโดปัดดาบกับกระโดดใช้ดาบพุ่งเข้าไปหานะ ก็โอเคก็ประมาณนี้กับแอสตาเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกับเจ้าสุกุนะกันเลยก็แล้วกันเนาะ สุกุนะตีเป็น Circle เอ โอ อี นะ damage ต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย range ระยะอยู่ที่ห้าสิบ เอส พี เอ หก เอส พี เอ หก เออเดี๋ยวมันจะลิ้นร่วนทำไม โอเคเปิดมาท่าแรกก็เป็นท่าอะไรนะ ไม่รู้อะ ท่าหนามไหม เปิดมาก็จะเป็นเหมือนมีอะไรชิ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 นะเหมือนท่าฟันดาบอะเออเดี๋ยวก็อัพต่อกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเปลี่ยนท่ายัง ยัง โอเคก็เปลี่ยนท่าแล้วนะ อ่า ปึ๊บ ก็จะเป็นการเหมือนน่าจะยิงยิงธนูปะเออเราก็ไม่รู้อ่ะไม่เคยดูอ่ะ คราวนี้ ไอ้สุคุนะก็จะตีเป็น circle ที่ใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ ตีแอร์ด้วยแล้วก็มีสถานะคือติดเผานะติดเผาไหม้ ก็จะเป็นการยิงธนูแหละเออมันก็คือยิงธนูแหละ ยิงธนูมังหน้าปุ๊บแล้วก็เป็นไฟพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะเออ ก็ประมาณนี้กับท่าสุคุนะเดี๋ยวอัพกันต่อเลย โอเค ขั้นนี้อัพมาก็จะมีท่า skill กดนะก็คือ Evil Domain นะ หรือน่าจะน่าจะเป็นอาสมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเคอัพตันก็ไม่เปลี่ยนท่านะ แค่มี skill เพิ่มขึ้นมา โอเคอัพตัน damage ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะ ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอส พี เอ อยู่ที่เจ็ดนะโอเคเดี๋ยวเราลองมากด skill กันดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ๋อมี cutscene ด้วยนะ เออ นี่ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกท่านี้ว่าอะไรนะ อาสม อาสมอะไรสักอย่างนะ ก็จะเป็นการเคลียร์มอนนะ น่าจะเหมือนกับโกคูวะ เคลียร์มอนทั้ง map อะอันนี้ไม่แน่ใจนะ คือ damage ก็ไม่รู้ด้วยว่า damage มันเท่าไหร่นะ ก็มี global cooldown นะ เออ ประมาณสามร้อยกว่าวิ ก็ประมาณนี้กับเจ้าสุคุนะ ก็โอเคนะ เราก็จบกันไปแล้วนะ กับตัวละครยุคบุกเบิกทั้งสามตัวอย่างเจ้าแอสตายูโนแล้วก็สุคุนะนะ ก็ส่วนตัวก็คิดว่าเป็นตัวยุคบุกเบิกที่ค่อนข้างเก่งเลยนะ เออ โดยเฉพาะยูโน่เนี่ยแปลกใจที่มันมี stun ตั้งแต่แรกๆเลยนี่แหละ เออ ก็ประมาณนี้นะกับทั้งสามตัวนี้นะ ก็คลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรหรือทำอะไรต่อละ ก็เออไว้เท่านี้แหละ บาย